สวัสดีครับ วันนี้ ผมได้ปลามา ผมจะทำปลานึ่งน้ำจิ้มแจ่วให้กิน จะล้างปลาด้วยส้นส้มก่อน เพราะว่าดับคาวปลามันจะมีคาวเยอะ เดี๋ยวเรามาทำเครื่องยัดในท้องปลากันมันจะได้ไม่คาวเวลานึ่ง ยัดเข้าไปแล้วเวลานึ่งมันจะดับคาว ใส่เข้าไปในท้องปลาเลย เดี๋ยวครับเรียกเรามาทำเครื่องน้ำจิ้มแจ่วกัน มีหัวหอม มีกระเทียม มีพริก แล้วก็พริกอ่อน เดี๋ยวเราจะมาหั่นแล้วก็คั่วก่อน เตรียมผัก ที่จะนึ่งกินกับ ไอ้จิ้มแจ่ว กินกับปลานึ่งจิ้มแจ่วว่ามีผักอะไรบ้าง ก็มีแครอท มีมะเขือ มีกะหล่ำปี มีฟักทอง แล้วก็มี ผักผักตุ้ง เดี๋ยวเราเสร็จหั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไปนึ่ง มันเสร็จหมดแล้ว เดี๋ยวเราเอาปลาไปนึ่งกัน เราจะเอาเกลือทาปลาก่อน มันจะให้ดับคาวแล้วก็ได้เพิ่มรสชาติให้ ตอนนี้เราปลาขึ้นเตาแล้วแต่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที เดี๋ยวมาดูกันว่า ยี่สิบห้า นาทีมันจะน่ากินแค่ไหน เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันก่อน มันมีหอมพริกกระเทียม เราจะเอาไปคั่วในเตาก่อน ให้มันออกเกรียมๆก่อน เอาปลาเราสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน เรานึ่งปลาเสร็จแล้วเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกัน พริกที่คั่วไว้อะหอมกระเทียม ไม่ต้องละเอียดมาก พอหยาบๆ เนี่ยตำประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็ปรุงในครกไปเลย ก็ใส่ชูรสนิดนึง แล้วก็ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ปลาร้า แล้วก็ น้ำมะนาว คนให้เข้ากันแล้วก็ตักใส่ถ้วย ไปกินได้เลย น้ำจิ้มแจ่ว เสร็จแล้วนะ ปลานึ่งน้ำจิ้มแจ่ว อาหารเพื่อสุขภาพ กินแล้วจะไม่อ้วน อร่อยต้องลองนะ